เราจะคุยถึงเรื่องการตัดจิตก่อน เพราะว่าคนไหนที่ฝึกแล้วตัดจิตไม่เป็นก็เหมือนฝึกไปไม่ได้ค่ะ ไปไม่ได้ตรงไหนเพราะว่าไม่รู้วิธีวางจิต ไม่รู้วิธีทำให้จิตมันสงบยังไง ค่ะ ขั้นต้นเลยคือเราต้องตัดจิตให้เป็นตัดจิตคืออะไรอะอาจารย์โอคิดว่าคืออะไรตัดจิต
การตัดจิต
ถามก่อน เอาความรู้คิดของเรา
คือ
ค่ะ
ตัดสิ่งอื่นๆ
ค่ะ
ที่ทำให้เราฟุ้งซ่าน
ค่ะ
ทำให้จิตเรา สงบและทำให้เป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
ไม่ไปคิดไม่ไปคิดเรื่องอื่น
ค่ะ ถูกค่ะ
นะครับ
ถูก แต่เราจะเอาไคลแม็กซ์เข้ามากว่านี้ แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคำตอบโดยรวมที่ทุกคนรู้จักแล้วเขาก็จะเข้าใจอ่ะ คุณเพชรค่ะ
ถ้าของเพชรเลยเพชรจะง่ายๆก็คือการทำจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไม่วอกแวก
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนศูนย์รวมอยู่ที่
ค่ะ
ใจเราอยู่จิตเดียว
ค่ะ
เพชรคิดประมาณเนี้ยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนก็จะเข้าใจในสิ่งตรงนี้ ทำยากไหม ถ้าฝึกจริงๆ
ยาก
ยากใช่ไหม ยากไหม ยาก
เพราะว่ามันมีเรื่องคิดตลอดเวลา
ใช่ แต่คราวนี้เทคนิคของอาจารย์คือ ถ้าฝึกบ่อยๆ แล้วเราจะวางจิตได้ ทำจิตได้ แล้วก็จะเข้าใจวิธีค่ะ คือนะคะ คืออาจารย์ขอแจ้งหน่อยนะคะว่าการตัดจิตในแนวของอาจารย์เก๋นะคะ ก็คือ การตัดความคิดค่ะ เพราะว่า ตัดจิต จิตคืออะไรคะ จิตก็คือมโน มโนนะคะ หรือมโนวิญญาณ มโนก็คือความรู้สึกนึกคิด หรือจิต หรือใจ อันนี้คือแปลให้ฟังก่อนนะคะ มโนวิญญาณก็คือความรู้สึกนึกคิดของเรา หรือใจนึกคิด หรือสมองนึกคิด ให้เราได้เข้าใจนะคะว่า คือมโนวิญญาณก็คือใจนึกคิด สมองนึกคิด หรือความรู้สึกนึกคิด จิตก็คือมโน นี่คือตัวเดียวกันทั้งหมดค่ะ ใจก็คือความนึกคิดนั่นเอง เพราะเราจะใช้ความนึกคิด เพราะว่าถ้าสมองไม่นึกคิด เราก็ไม่รู้ว่านี่คือความคิดของเรา นี่คือใจของเราคิดอะไรอยู่ จิตเรานึกอะไรอยู่ใช่ไหม มันก็คือสรุปคือตัวเดียวกัน สรุปคือการตัดจิตก็คือการตัดความคิดนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายมากๆ แต่เราจะตัดความคิดยังไง เพราะว่าคุณเพชรบอกแล้วว่า โห มันแบบว่ามันคิดอยู่ตลอดเวลา มันไม่ได้ตัดง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นการฝึกง่าย แต่แนวทางของอาจารย์คือมันจะมีวิธีอยู่ มีวิธีเพราะว่าเป็นวิธีที่อาจารย์ได้เคยพูดบ่อยมากๆนะคะ พอดีที่ได้มาคุยถึงเรื่องนี้พอดี เข้าไป มีน้องอาจเขาถามเข้ามาในคอมเมนต์ อาจารย์ก็เลยได้ตอบเขาบอกว่าการตัดจิตอาจารย์ได้ทำคลิปไว้ไหม มีชื่อคลิปอะไรอยากจะเข้าไปดู ถ้าไม่มีอาจารย์อธิบายให้หน่อยขอทำคลิปให้หน่อย วันนี้ เราก็จะได้ ขอเอาไปลงคลิปเพิ่มด้วยนะคะเพื่อจะได้เป็นแนวทางคำตอบของแต่ละท่านให้ได้รู้วันนี้มีโอกาสได้มาฝึกก็จะได้ลงคลิปกันวันนี้เลยนะคะส่วนหนึ่งก่อนค่ะก็คือการตัดความคิดการที่เราตัดความคิดคืออาจารย์ได้สอนบ่อยมากก็คือเวลาที่เราฝึกหรือเราปฏิบัติอะไรอยู่ก็ดีหรือเรากำลังมีความคิดที่แบบอาจจะโกรธหรืออาจจะมีความคิดสนุกสนานหรือง่วงเหงาหาวนอนหรือว่าเรากำลังแบบว่าเพลินกับการดูทีวีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เผอิญมันมีเหตุเข้ามาให้เราเนี่ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะต้องได้รีบช่วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อน ใช่ไหมคะอาจจะเป็นแบบว่าหรือว่าเราจะต้องรีบไปฝึกสมาธิละเราจะต้องเข้าไปปฏิบัติแล้วทั้งที่เรากำลังเพลินอยู่สนุกอยู่เราจะทำยังไงอีกกรณีหนึ่งก็คือเหมือนเรากำลังนั่งฝึกปฏิบัติอยู่แล้วเผอิญมีโทรศัพท์เข้ามา แบบเดียวกันเลยค่ะเหมือนที่อาจารย์คุยบ่อยๆมากเราจะต้อง จำทรงอารมณ์เดิมถ้าเกิดเราปฏิบัติเราต้องทรงอารมณ์เดิมว่าเราออกไปจากตรงไหนแล้วเราก็กลับมาต่อยอดในตรงนั้นแต่ตัวนี้คือจะเป็นการตัดจิตที่อาจารย์จะบรรยายให้เห็นภาพโดยรวมได้ชัดก็คือสมมุติเรากำลังโกรธกำลังโมโหอยู่หรือว่า กำลังมีเรื่องราวอยู่รอบๆตัวของเราแล้วเผอิญว่า เราจะต้อง มีเหตุว่าตรงเนี้ยมีคนเข้ามาขอให้เราช่วย แล้วเราจะทำจิตยังไงทั้งที่เราโมโหอยู่ที่จะต้องช่วยเหตุข้างหน้าเนี้ย ให้เขาหลุดจากสิ่งที่มันแบบกระทันด่วน ตรงเนี้ยคือเราต้องอยู่กับเหตุที่เกิดขึ้นปัจจุบันค่ะอะไรที่มันอยู่รอบๆข้างเราเมื่อกี้ แล้วมันมีเหตุอยู่ตรงหน้าเราจะอยู่กับสิ่งไหนก่อน จะอยู่กับความคิดหรืออยู่กับเหตุข้างหน้า
ข้างหน้าค่ะ
ทำไม
ใช่ถูกต้องค่ะเราจะต้องอยู่กับเหตุข้างหน้าก็คือเหตุปัจจุบันที่มันเกิดส่วนเหตุที่เกิดก่อนเมื่อกี้เริ่มเป็นอดีตแล้วค่ะ ตอนนี้คือเหตุตรงหน้าคือเป็นปัจจุบันเราจะต้องอยู่กับเหตุที่มันอยู่กับปัจจุบันนะคะส่วนความคิดเมื่อกี้จะเป็นอดีตแล้วเราจะตัดความคิดออกไปเลยความคิดที่กำลังโกรธที่กำลังโมโหอยู่เราจะตัดความคิดตรงนี้ ตัดความคิดออกไปได้แล้วมาอยู่กับปัจจุบัน นั่นก็คือเป็นการตัดความคิดหรือตัดจิตออกไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะเพราะทุกคนคงเคยเป็นกำลังแบบเจ็บปวดอะไรอยู่สมมุติเราเจ็บป่วยหรือว่าเรากำลังปวดนิ้วอยู่แต่เผอิญ เราเพลิดเพลินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็เลยลืมความเจ็บปวด เราก็เลยเหมือนเราตัดความคิดกับความเจ็บปวดตรงนี้ไปเรากำลังไปเพลินกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราก็จะตัดความเจ็บปวดนี้ไปได้ก็เหมือนเราตัดจิตตัดความคิดในการที่เราส่งจิตไปอยู่กับความเจ็บปวดเราก็จะลืมความเจ็บปวดแบบเดียวกันค่ะพอลืมความเจ็บปวดไปได้แล้วพอเราหายเพลินละเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรากลับมาปวดอีกเพราะอะไรเพราะเราตัดความคิดไม่ได้ในตรงนี้เรากลับมาอยู่กับตรงนี้อีกเมื่อเราตัดความคิดหรือตัดจิตไม่เป็นเราก็จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอยู่ก็คือยังเจ็บปวดอยู่แต่ถ้าเราตัดจิตเป็นคือตัดความคิดคือไม่ต้องเอาใจมาใส่ใจนะตรงนี้คือ วางได้วางความคิดลงได้วางจิตลงได้จิตเราก็จะสงบเราก็จะไม่เจ็บปวด กับสิ่งที่เป็นอยู่เหมือนหลายๆท่านหรือหลายๆพระองค์ที่ท่านวางความคิดหรือท่านตัดจิตได้หรือทำให้จิตสงบ ก็อาการที่เจ็บปวดก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ เพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นเบา ถ้าจิตเราดีแล้วเราตัดจิตได้เป็นแล้วอะไรแล้ว ระบบทางร่างกายที่เจ็บปวด เราก็จะคุมได้ทั้งหมด เราก็จะไม่เจ็บปวดทั้งที่เจ็บอยู่ แต่เราเอาจิตเอาใจไม่ไปฝักใฝ่ก็คือตัดความรู้สึกนึกคิดที่มันอยู่ตรงนั้นออกไปได้ เราก็จะเบา
อืม
ค่ะ เหมือนอาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นขึ้นมาอีกนะคะ เหมือนเรากำลังจะช่วยคนเนี้ย แต่เรากำลังทะเลาะอะไรอยู่กำลังวุ่นวายกับสิ่งไหนอยู่กำลังอุลุงตุงนางอยู่แต่ว่ามันมีเหตุตรงหน้าที่ว่าคนกำลังมีทุกข์หนัก เราจะต้องมาช่วยเขาเราจะวางจิตเราจะตัดจิตยังไง แล้วเรากำลังจะไปปฏิบัติเหมือนที่อาจารย์โอค่ะ ที่ช่วยในภารกิจโลกทิพย์ ช่วยคนที่เขากำลัง มีเหตุ ต้องไปช่วยบำบัดให้เขาหายเจ็บหายป่วย เราจะต้องตัดจิตในส่วนที่มันพะวงออกไปให้หมด เพราะเราจะส่งกำลังจิตกำลังใจ ส่งพลังบารมีไปช่วยเขา เราต้องปล่อยให้เต็ม เราต้องตัดจิตทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ ในความรู้สึกนึกคิดของเราออกไปให้หมด แล้วเราจะอยู่กับตรงไหน จิตเราจะต้องอยู่กับเป้าหมาย ปัจจุบันที่เรากำลังจะช่วยเขาอยู่ตรงหน้า เมื่อจิตเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ย ความคิดของเราที่เป็นระบบอื่นๆ มันจะตัดออกไปได้โดยอัตโนมัติ มันจะเกิดความว่างความสงบ จิตก็จะเกิดความสงบเกิดขึ้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาแทนที่ เราก็จะเกิดสติค่ะ สติจะมาแทนที่ แล้วก็สัมปชัญญะก็จะเกิดขึ้น สติก็คือความรู้ตัว รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ค่ะ ความคิดก่อนหน้านี้มันหายไปหมดละ เพราะว่าเราตัดจิตละ เราวางจิตเพื่อจะมาอยู่กับสิ่งที่มันอยู่กับปัจจุบัน เรามุ่งตรงเลยว่าเราจะช่วยคนเนี้ย เราก็จะมีสติเกิดขึ้นว่าเรากำลังจะช่วยคนเนี้ย สัมปชัญญะเกิดก็คือ ระลึกรู้ตัว ระลึกรู้ตัวแบบไหนก็คือรู้ ระลึกรู้ตัวว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหลัง คือ จิตของเราเมื่อมีสติเราก็จะรู้ตัวว่าเราจะทำอะไรก่อนหลัง เป็นระบบว่าจะต้องวางแผนต้องช่วยแบบนี้ก่อนเนาะทำแบบนี้จนจบภารกิจปิดจบ จนเสร็จสิ้น นั่นคือเรามีสติสัมปชัญญะ และที่สำคัญเราได้อะไรขึ้นมาอีก เราได้จิตวาง จิตนิ่ง จิตสงบเกิดขึ้น แล้วจิตเราก็จะละเอียด แล้วเราก็จะได้เป็นการเจริญเมตตาจิตโอเราได้อีกมากมาย ความสงบจะทำให้เรามีอะไรเกิดขึ้นเยอะ ค่ะ ความคิดของเราที่มันวุ่นวายเมื่อกี้ก่อนหน้านี้หายไปสิ้น เพราะอะไร เพราะจิตเรามันอยู่กับข้างหน้า นี่แหละคือการตัดจิต การตัดจิตให้เป็น เพราะหลายท่านอาจจะเข้าใจแต่ว่าตัดจิตง่ายๆ เรายังไม่แยกไม่ออกว่าเราจะตัดจิตแบบไหน แต่ว่านี่คือความหมายที่ถูกต้องชัดเจนแต่ ทั้งสองนั่นแหละคือชัดเจนถูกต้อง แต่เราจะทำไงให้เราขยายใจความให้รู้ลึกลงไปอีกว่ามันเป็นการตัดแบบไหน มันคือการตัดความคิดนั่นเอง เพราะจิตก็คือความรู้สึกนึกคิด อาจารย์จะเน้นคือตีความหมายให้เราเข้าใจก่อน เมื่อเราเข้าใจเราก็จะรู้เทคนิควิธีการว่าเราจะต้องตัดอะไรก่อน ตัดจิตเรานั่นเอง ตัดความคิด จิตก็คือความรู้สึกนึกคิด ถ้าเราตัดความรู้สึกนึกคิดได้ ตัวที่เราฝึกมันจะไม่พะวง
อืม
ความพะวงของเราที่เราคิดว่าเอ๊ะสมองเราคิดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ส่งออกไปนู่นไปนี่ ถ้าเราตัดจิตเป็นเหมือนที่อาจารย์บอกให้เรามาอยู่กับปัจจุบัน เหตุปัจจัยที่มันอยู่ตรงหน้า แล้วเราก็จะแก้ปัญหาต่างๆ ได้เป็นการดีอ่ะหลังจากที่เรา ช่วยเสร็จภารกิจแล้ว หลังจากนั้นเสร็จสรรพทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราค่อยมากลับมาคิดใหม่ กลับมาคิดก่อนที่เราจะมาช่วยเขาคิดยังไงในแนวของอาจารย์คือ ให้กลับมาคิดว่าทะเลาะเรื่องอะไร ทุกข์เพราะอะไรเหตุเพราะอะไร เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วโอ้ทะเลาะเพราะเรื่องนี้โกรธเพราะเรื่องนี้ เราก็เพลิดเพลินเพราะเรื่องอะไร สนุกเพราะเรื่องอะไรทำไมเราถึงมีความสุขทำไมเราต้องติดสุขเราก็เอามาคิด เราก็จะได้ ธรรมะอีกข้อหนึ่งเกิดขึ้น และเป็นธรรมะที่ยั่งยืนสำหรับเราจนสามารถเข้าสู่ปรินิพพานได้ก็คือเรามานึกคิดในทางสายกลางทางสายกลางนะคะ คือการเข้าอริยสัจก็คือเรามาพิจารณาว่าเราทุกข์เพราะอะไรสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วเราดับด้วยนิโรธเมื่อดับได้แล้วเราก็ ดำเนินด้วยทางสายกลางคือด้วยมรรคมีองค์8ก็คือเมื่อเราเห็นชอบด้วยปัญญาเราก็ดำเนินต่อให้เจริญ เราก็จะได้เป็นอริยสัจสี่เกิดขึ้น ในทุกหัวข้อที่เรากำลังฝึกหรือเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เราก็จะได้เป็นการฝึกจิตละเอียดไปด้วยค่ะ เมื่อเราแยกแยะอย่างนี้เป็นแล้วนะคะ คือทำบ่อยๆ อาศัยทำบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่แค่วันเดียวแล้วเราได้ ถ้าเราได้เทคนิคตรงนี้แล้วอาจารย์อยากจะแนะนำว่าทำบ่อยๆค่ะทำบ่อยๆ แล้วเราจะเกิดความรู้ตรงนี้เกิดขึ้นแบบจิตเรามันจะสะสมเขาเรียก เมื่อเราทำบ่อยๆ สัญญาในจิตเรา มันจะบันทึกไว้ในจิตเราลีดไว้ละ บันทึกไว้ว่าเราทำบ่อยๆ ตรงเนี้ยเราก็จะเยอะเขาเรียกว่าก็จะเริ่มแยกแยะออก เมื่อเริ่มแยกแยะออกแล้ว มันจะเร็วขึ้น จากแรกๆเอาเราอาจจะช้าหน่อย แต่พอเราเก่งชำนาญแล้วมันก็จะเร็วขึ้นแบบเร็วขึ้น ต่อไปความคิดปั๊บมันจะเร็วเขาเรียกว่ารู้เท่าทันกิเลส อะไรที่มันเกิดขึ้นปั๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อเราต้องดับแล้วนะ เราจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ละ ต่อไปเราจะอยู่ด้วยความเป็นหน้าที่กับปัจจุบัน เราจะแยกจิตแล้วเราก็จะอยู่กับตรงนั้นได้เป็นอย่างดี เราก็จะเกิดโยนิโสมนสิการคือคิดเป็นระบบคิดถูกต้องคิดถูกทางค่ะ มันจะต่อยอดไปแบบอัศจรรย์มาก เราจะเหลือเชื่อเลยว่าพอทำจิตแบบเนี้ย เอ๊ะทำไมเราความคิดไปเร็ว เอ๊ะทำไมเราสามารถฝึกสมาธิสติแล้วประคองจิต แล้วสามารถฝึกไปได้เร็ว มันอัศจรรย์ ถ้าเราตีความหมายได้ออก พอเข้าใจเนาะที่อาจารย์อธิบายเข้าใจง่ายไหม
ง่ายค่ะ
คิดว่าจะทำได้ไหม
ได้ค่ะ
เห็นไหมทุกคนทำได้แต่ทุกคนแยกไม่ออกเฉยๆว่านี่คือการตัดจิต ตัดจิตก็คือการตัดความคิดจริงๆไม่ยากนะ เพราะอาจารย์ตีความหมายแล้วอาจารย์ลองฝึกดูง่ายมาก อาจารย์ถึงบอกว่าการฝึกของอาจารย์มันง่ายทุกอย่าง ลองทำดูค่ะ มันง่ายจริงๆ เพียงแต่ว่าอาศัยว่าการทำบ่อยๆ การเจริญปัญญาบ่อยๆ การอยู่กับความเป็นปัจจุบันแยกแยะให้ออกค่ะ อยู่กับปัจจุบันอยู่ตรงหน้า เมื่อเราทำได้ออกแล้วเนี่ย ทำได้ถูกแล้ว คิดได้ถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นทางสายกลาง แล้วก็ จะเกิดสติ สตินี่คือข้อสำคัญคือเราจะเกิดสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นตามมา แล้วเราก็จะประคองชีวิตเราไปต่อยอดไปจนเข้าสู่อริยสัจ นี่ไง ก็คือจะเข้าสู่การบรรลุขั้นสูงได้ตามจิตปรารถนาที่เราวางเป้าหมายเหมือนเป้าหมายพระนิพพานเนี่ยค่ะ วันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายพระนิพพานนะคะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ได้มีโอกาสได้มาศึกษาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์เก๋สายใยธรรมนะคะ เดี๋ยวต่อไปกลุ่มเป้าหมายพระนิพพานจะเยอะขึ้นเพราะเขาจะมีสถานธรรมนะคะ ฝากชื่อไว้ด้วยนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
วัชรินชุตาค่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปเราจะได้พบกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดสร้างเสร็จแล้วอาจารย์เก๋ก็จะมีโอกาสไปบวงสรวงนะคะ เพราะว่าจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีสถานเป็นที่ปฏิบัติธรรม เชิงท่องเที่ยวแล้วก็อนุรักษ์ แล้วมีการบวงสรวงองค์พญานาคปู่ศรีสุทโธและอีกหลายพระองค์นะคะ แล้วก็มีองค์พระพิฆเนศพระแม่กวนอิม โดยเฉพาะองค์ปางเปิดโลกนะคะ ท่านจะมาร่วมสร้างบารมี เดี๋ยวรอพบกันนะคะ ไม่ใช่โปรโมทนะคะ คือวางเป้าหมายกันไว้แล้วค่ะ อาจารย์ก็มีโอกาสถ้าไปก็ไปเจอกันที่นั่นนะคะ ฝากด้วยนะคะ เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวท่านอาจารย์โอ เป้าหมายบ้านพระนิพพานก็คงจะ
ครับ
โปรโมทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
หวังว่าคงเข้าใจนะคะ การตัดจิตแล้วก็ตัดระบบความคิดไม่ยากเลยนะคะ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจ เราจะได้จิตละเอียดเพิ่มนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
ค่
บ๊าย
บ๊ายบาย
ะ
บายค่ะ
ครับ
เราต้องคิดขุหน่อย ค่ะ เดี๋ยวปิดจบไปก่อนนะ